ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Garten of Banban ภาค 2 นะครับ แต่เราไม่ได้กลับมาเล่นใหม่นะ คือวันนี้เนี่ยเราจะมาหาความลับของเกมที่เรายังหาไม่ได้อยู่นะครับ ซึ่งก็มีความลับที่ผมไปค้นหามาแล้วก็มีเพียบเลยที่เป็นความลับของ Garten of Banban ตั้งแต่ภาคที่ 1 จนไปถึงภาคที่ 4 ที่เรายังหาไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก Garten of Banban ภาค 2 กันเลยแล้วกัน โอเค ก็ความลับแรกอยู่กันในตรงนี้นะครับ นั่นก็คือตอนที่เรามาเรียนกับครูเบนบาลีน่านะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมต้องไปเล่นจนไปถึงตรงที่เราจะต้องหนีออกจากบันเบลีน่านะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ความลับให้ดู
I wonder if it's a new student.
อ่ะมาแล้วครับ
Nobody move while I check it out.
ตอนนี้เนี่ยแหละ จังหวะนี้เราต้องรอให้บันบาลีน่าไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ไปกดเจ้าโดรนตรงนั้น คือผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือพอเราไปกดโดรนปุ๊บ พอหลังจากตรงนี้เนี่ย คือเราจะได้ยินเสียงเบนวาลีน่าพูดอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ไปเร็ว เร็ว ฮึบ ไป
No, not again. I actually tried to be a good teacher this time.
นี่นะครับ ก็คือสิ่งที่ครูบันบาลีน่าพูด ก็คือไม่เอาอีกแล้วนะ ฉันพยายามที่จะเป็นครูที่ดีครั้งนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความลับได้ยังไงนะครับ ซึ่งก็มันบ่งบอกว่าบันบาลีน่าเนี่ยเขาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วนะครับ นั่นก็คือแสดงว่าครูบันบาลีน่าเนี่ยก็คือเคยสอนเด็กแบบนี้ แล้วก็มีเด็กหลบหนีแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ มาต่อกันที่ความลับที่2นะครับก็คือตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเดินไปสุดเลย เราต้องรอให้ไฟสว่างก่อนไหม <laughs> เราจะเจอกับอะไรบางอย่างนะครับ แถวนี้เนี่ยแหละ มันน่าจะเป็นเหมือนหมวกหรืออะไรสักอย่างนะครับ ให้เราน่าจะเอาไปตกแต่งโดรนเนาะ เดี๋ยวผมหาก่อน เดี๋ยวผมหาไม่เจอ <laughs> หาไม่เจอครับ ไม่รู้มันอยู่ไหน แต่คือเขาบอกว่ามันจะติดอยู่แถวนี้เนี่ยแหละ น่าจะอยู่ตรงแบบแถวแถวพัดลมนะครับ ตรงนี้เลย ไม่รู้ว่าเราต้องไปเก็บเจ้าลูกโอพิล่ามาก่อนหรือเปล่านะ ตัวสุดท้ายแล้วนะ คือเก็บยากมากครับ ตัวพวกนี้ ก็ผมยังไม่เห็นนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะ ฮึบ ไปแล้วหนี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 เจ้าโอพิล่าเบิร์ด มันอยู่ไหน มันอยู่นู่น โอเค ไม่มีเลยครับ โอเค งั้นก็ความลับต่อไปก็คือตรงสโลเซรีเลยนะครับ ทุกคนจำได้ไหมครับว่าสโลเซรีเนี่ย ตอนที่เราหนีมาเนี่ย เราจะต้องหนีให้มันชนกับ ให้มันพอมันเจอประตูแล้วก็เปิดเข้าไปใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราจะต้องลองเดินไปให้สุดครับ อ่ะ โอเค อย่างนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะฮะ หนีอย่างนี้นี่แหละ รอครับ โอเค ตรงนี้นะครับ พอเราให้สโลสลีนมันส่องแล้วเนี่ย เราต้องลองเดินย้อนกลับไปดูนะครับ น่าจะมีความลับอะไรบางอย่างมาด้วย แต่ก็เรายังไม่รู้นะว่าผมทำถูกหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราก็รอครับ รอ รอ มันมา นี่ไง ขอร้องล่ะ มันเจ็บนะ อู้หยุด หยุด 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 มันจะพูดอะไรอีกไหม อู้มันเดินมา อู้ฮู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 มันเดินมาอีกครับ ฉันอยากได้อะไรที่มันแบบ painless เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน มันเดินมาอีกไหม ถ้าเดินมาเราก็ตาย อู้มันเจอเราแล้ว อ๋อ ถ้าเราเดินไปสุดมันจะเจอครับ อ๋อ โอเค นี่คือความลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูความลับต่อไปกันเลยดีกว่า ความลับต่อไปผมน่าจะค้นพบเองด้วยนะตอนนั้น ก็คือพอเรากระโดดมาตรงนี้แล้วนะครับ ตรงด่านนี้เราก็จะเจอกับหมวกตรงนี้ครับ ซึ่งเราก็สามารถเก็บมาได้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งก็อีกความลับหนึ่งนะครับ ผมจะไม่เล่นให้ดูนะ ก็คือพอเราเล่นอันนี้เสร็จแล้ว ถ้าเกิดเราเก็บกลับไปแล้วก็กลับไปยิงตรงจุดหนึ่งนะครับ ที่เราเจอเจ้าแคปตันฟิดเดิลยักษ์อะตรงนั้นนะครับ ที่เราสามารถที่จะ สามารถยิงตรงนั้นได้นะครับ มันจะมีปุ่มสีแดงอยู่ แล้วเราก็จะได้กับคีย์การ์ดสีแดงมานะครับ เป็นห้องลับ ซึ่งก็ผมทำไปแล้วผมจะยังไม่ทำให้ดูนะ โอเค มาที่ความลับต่อไปนะครับ ก็คือพอเราหนีเจ้าบันบาลีน่าเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราเดินกลับไปตรงนี้นะครับ เราจะเห็นกับแนบแนบกำลังมองเราอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกความลับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ในการที่เอาเป็นวัน chapter 2เนี่ย มีอีกความลับหนึ่งความลับสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือพอเราเข้ามาในห้องจีวาเนียแล้วเนี่ย ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมภาพถึงเป็นเบลอๆอย่างนี้ เพราะว่าผมปรับกราฟิกนะครับ เพราะว่ามัน lag มาก โอเค ซึ่งก็หลังจากที่เราเข้ามาตรงนี้เนี่ย ให้เรา ลองสังเกตดูข้างบนนะครับ อันดับแรกพอลิฟต์ปิดใช่ไหม แล้วเราลงไป เราจะเจอกับอะไรบางอย่าง ถ้าเรามองขึ้นมาข้างบนนะครับ อ่ะ ทุกคนลองสังเกตดูนะครับ โอเค ตรงนี้ ลองสังเกตดูนะครับ นั่น เราจะเจอกับเจ้าสโลสลีนจ้องมองเรามาจากด้านบนนะครับ นั่นแหละ คือจุดที่เขาจ่ออยู่ตรงนี้นะครับ เอาแล้วเกมก็จบเลย มาใน Garten of Banban ภาค 3 นะครับ ซึ่งก็ตรงนี้เรารู้ไปแล้วนะครับ ว่าถ้าเรากดปุ่มนี้ตรงนี้ปุ๊บ เราจะได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เราไปเปิดดูแล้วนะครับ ห้องนี้ก็ตั้งแต่คลิปที่ เราไปหาความลับมานะครับ ก็คือเรารู้แล้วคือในภาค 3 เราไม่ได้มีอะไรที่แบบผิดพลาดไปคือไม่ได้ลืมอะไรไปเยอะขนาดนั้นนะครับ แต่ก็มีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่เราลืม ซึ่งก็อันนี้เราได้มาผมจะไม่เปิดแล้วกันนะ เพราะว่าเราเปิดไปแล้วนะครับ ใครอยากรู้ก็ไปดูได้ ซึ่งก็ตรงนี้ข้างบนนี้แถวไหนเนี่ยแหละ <laughs> สักที่หนึ่งมันก็จะมีอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นเทปอยู่นะครับ แต่ว่า ผมหาไปแล้วตอนนั้นเราก็หาไปแล้วด้วยเรียบร้อย โอเคก็ความลับสุดท้ายนะครับ ก็มันไม่ใช่ความลับหรอก ไม่ใช่เชิงความลับหรอก คือความมันเป็นแบบคำที่เขาเขียนในภาค 3 มานะครับ Find the kingdom find the sheriff แล้วก็ don't let the jester find you นี่คือคำที่เราเจอนะครับ ตรงนี้นะครับ คืออันนี้คือเราไม่เห็นไงคือเรารีบเดินลงไปเราก็เลยไม่เห็นข้อความตรงนี้นะครับ แต่ความจริงอ่ะมันมีข้อความตรงนี้นะครับ ฉะนั้นผมก็แค่มาพูดให้รู้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อใน chapter 4 เลยดีกว่านะครับวันดี <laughs> กลับมาอีกครั้งแล้วนะ มาดูใน Garten of Banban ภาค 4 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็คือสู้กับเจ้าคิตตี้ซอรัสไปแล้ว แล้วก็กลับมาแล้วนะครับ ซึ่งก็ ตรงนี้เนี่ยก็คือมีที่เราเจออะไรบางอย่างนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราต้องลองเดินลงไปดูก่อนนะครับ ซึ่งมันจะมี อย่างหนึ่งนะครับ ที่เราก็ไม่คิดว่ามันจะมีแต่มันก็มีนะครับ ก็ถ้าทุกคนลองเดินลงมาตรงนี้ดูนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างตรงนี้ ใช่ครับ เราเห็นหมวกเชฟ นี่หมวกเชฟของใครก็ไม่รู้ น่าจะไว้ตกแต่งโดรนนะครับ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นหมวกของใครแล้วก็มีไว้ได้ยังไง และตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมว่าเรามาตรงนี้ก่อนละกัน คือตรงเนี้ยที่เราเจอกับเพื่อนๆของเราทั้งหมดตรงนี้นะครับ คือหลังจากที่ เจ้าสติงเกอร์ฟินเนี่ยมันมีเจ้าอะไรนะ ที่มันให้เราเห็นเจ้าชูชูชาวแล้วนะครับ ตรงนั้นเนี่ยคือตอนแรกเรายังขึ้นมาไม่ได้ แต่พอหลังจากนั้นเราขึ้นมาได้แล้วก็เอาเทปนี้ได้ครับทุกคน คือผมก็งงเหมือนกันนะว่าทำไมถึงต้องให้เราดูจบก่อนเราถึงจะขึ้นมาได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะให้แบบคนนึกว่าแบบดูเสร็จแล้วแล้วก็น่าจะขึ้นไม่ได้แล้ว แล้วก็ปล่อยมันทิ้งไปนะครับ แต่สุดท้ายความจริงมันก็ขึ้นได้นะครับ งั้นเรามาลองเล่นเทปดูนะครับ ซึ่งถ้าจะไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นเทปที่เราเห็นเจ้าสติงเกอร์ฟินนะครับ ใช่ ใช่ไหม อ้าว อ๋อ ผิดอัน อันนี้น่าจะอีกอันหนึ่งผมน่าจะเคยเก็บมาก่อนแล้วแหละ โอเค เราต้องรอนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพ ของ เข้าเฝ้านะครับ สองตัวนั้น ซึ่งอันนี้ก็คือภาพจากที่เราไปเอามาจากของสติงเกอร์ฟินนะครับ แล้วก็ทุกคนจะเห็นอะไรบางอย่าง ที่ตลกมากนะครับ ก็คือพอเราเห็น อันนี้ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเรามาดูตรงนี้ <laughs> คือเราจะเห็น Sheriff Toadster นอนอยู่ตรงนี้ คือเหมือนว่าเขาตั้งใจจะไม่ให้เราเห็นนะครับ เขาก็เลยเอาเจ้า Sheriff Toadster เนี่ยมานอนไว้ตรงนี้ คือเขาตั้งใจนะครับ แล้วพอเราขึ้นไปคุยแล้วใช่ไหม Sheriff Toadster เนี่ยตรงนี้เขาก็จะวิ่งขึ้นมาใช่ไหมแต่เขาไม่ได้วิ่งมาจากทางนั้นนะครับ เราวิ่งมาจากมันวิ่งมาจากตรงนี้เนี่ยแหละ คือมันนอนกองอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกเลยครับ ตั้งแต่เรามาเลยคือเราไม่เห็นนะครับ คือเราแบบคือเราเอ๊ะเอ๊ะทำไมตรงนี้มีใครอยู่ตรงนี้ไงครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเราเดินไปตรงลิฟต์เนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเราก็จะไม่เจออะไรนะครับ แล้วก็นั่นก็น่าจะทำให้เรามาตรงนี้เนี่ยแหละ โอเค แล้วเสร็จแล้วเราก็เหลือแค่ ฉากจบ โอเค อีกความลับหนึ่งนะครับ ตรงนี้ คือพอเรารอตรงนี้มาแล้วนะครับนี่ Sheriff Toadster เขาเริ่มเดินขึ้นมาแล้ว ตรงนี้จากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยแหละต้องหนีใช่ไหม เราหนีเลยครับ แล้วเราจะต้องจุกเจ้า Jester นะครับ เราสามารถที่จะจุก Jester แล้วกลับขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ
I've managed to get the elevator to work,
เดี๋ยว
but only partially.
ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วพอ
But right
Jester มันกำลังจะเดินมาใช่ไหม เราต้องจุกมันครับ Sheriff Toadster ไปก่อนเลย <laughs> เราต้องจุกเจ้า Jester นะครับ เรามาตรงนี้นี่แหละ เราจุกมันได้นะครับ ถ้าเราจุกแล้วเรากลับไปหาเจ้า Queen Bouncelia เนี่ย เราจะเห็นอะไรบางอย่างครับ ผมไม่รู้ว่าถ้าผมทำอย่างนี้แล้วมันจะเห็นหรือเปล่านะ แต่เรารอเจ้า Jester มาก่อนนะครับ อ่ะ ให้มันมาแบบใกล้พอตัวแล้วเราก็จุกหนีมันแบบนี้ ผมว่าเราไม่น่ารอด ผมว่าเราไม่น่ารอด โอ้ย Jester ติด ถ้าเราจุกกลับมานะครับ คือเท่าที่ผมเคยได้ยินนะเขาบอกว่า Queen Bouncelia จะหายนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะหายหรือเปล่า อ๋อ แล้ว Jester มันก็ตามเราขึ้นมา <laughs> อ่ะหวัดดี เอามันไม่หาย Queen Bouncelia ยังอยู่ อ้าวเหรอ แสดงว่า แล้วเราก็ติด เดินเข้าไปติด หวัดดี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  <laughs> เราตายแน่ เราตายแน่ครับ โอเค เราหนีมันลงมาก่อนแล้วกัน <laughs> เขาบอกว่ามันจะทำให้เราอะเห็นว่าเจ้าแคนการูเนี่ยก็คือเจ้า Queen Bouncelia เนี่ย มันจะหายไปนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปยังไง <laughs> มันก็ไม่หาย <laughs> อ่ะ Toadster โทษทีนะ <laughs> ที่ให้รอช้า โอเค เราต้องหนีมันมาแบบให้ไกลๆก่อนนะครับ เพราะว่า Jester มันวิ่งเร็วมาก น่าจะเร็วกว่าเราด้วยซ้ำไปแหละ มาถึงความลับสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นความลับที่เราต้องใช้ข้อมูลของทั้ง 2 เกมมารวมกันเลยนะครับ ก็คือ Garten of Banban ภาค 1 และภาค 4 นะครับ ซึ่งก็ถ้าทุกคนจำได้นะครับว่าใน Garten of Banban ภาค 4 เนี่ย แบนแบนก็ได้เฉลยตัวเองนะครับ ว่าตัวเองคืออูดแมนนะครับ ซึ่งตัวแบนแมนชื่ออูดแมน ซึ่งถ้าเรามาดูตรงนี้เนี่ย นี่คือ boarding pass นะครับ ซึ่งก็คือ ของเป็นเหมือนตั๋วเครื่องบินของอูดแมนอดัมนะครับ name ก็คืออูดแมนอดัมซึ่งนี่น่าจะเป็นชื่อของแบนแบนตอนที่ยังเป็นคนอยู่ก็ได้นะครับ ก็เนี่ยชื่ออูดแมนอดัมนะครับ ซึ่งมันมีอีกอย่างหนึ่งที่มันไม่ปกตินะครับ ซึ่งก็ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาดูในห้องลับตรงนี้เนี่ย ผมคืออันนี้โน้ตผมเก็บไปแล้วนะครับ ผมไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีชื่อของคนหนึ่งชื่อว่าเวเวอรีนเมสันนะครับ ซึ่ง คือวันที่ตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันออกเดินทางวันที่เครื่องบินลำนี้ออกเดินทางเนี่ยคือวันเดียวกันนะครับ ฉะนั้นแบนแบนเนี่ยก็คืออุดแมนนะครับ น่าจะต้องไปกับเจ้าแบนบาลีน่านั่นเอง ซึ่งแบนบาลีน่าเนี่ยเราถ้าให้สันนิษฐานก็คือแบนบาลีน่าน่าจะมีชื่อตอนที่ยังเป็นคนจริงๆว่าเวเวอรีนเมสันนะครับ ซึ่งก็นี่คือเท่าที่เราหามาได้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราต้องรอติดตามดูภาคต่อๆไปนะครับ และท้ายที่สุดนะครับก็คือ Euphoric Brother เขาได้โพสต์ในแถบ Community ใน YouTube ของ Euphoric Brother ของเขานะครับ เมื่อ 2 วันที่แล้ว เขาพิมพ์ว่า The Spider Bros นะครับ ซึ่งเขาก็ถามว่าอยากให้ตัว Euphoric Brother เนี่ยใส่ เกมใส่ตัวละครในเกมไหนที่เหมือนแบบมา collab กัน แล้วก็มาให้มาอยู่ในเกม Garten of Banban ด้วยนะครับ ก็เขาบอกว่าเขาจะยังไม่ได้สัญญาอะไรนะครับ ซึ่งก็ คือภาพที่เราเห็นนี่ก็คือ Garten of Banban ที่เขามา collab กับชูชูชาวเนาะแล้วก็มีแนบแนบกับชูชูชาวมา เหมือนยืนคู่กันนะครับ ก็เป็น spider เหมือนกันนี่แหละ แสดงว่าเขาอาจจะเพิ่มเข้ามาก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็นอีกอันหนึงนะครับ ก็คือ Garten of Banban 4 เป็น OST ก็คือเป็นเพลงของเกมนะครับ ซึ่งก็เขาปล่อยมาเมื่อ 9 วันก่อนก็คือก่อนที่จะโพสต์ใน community มาประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าทุกคนดูรูปนี้ดีๆ เนี่ย เราจะไม่เห็นอะไรใช่ไหม แต่ผมก็ได้ไปทำการเพิ่มแสงสว่างให้กับรูปภาพรูปนี้นะครับ และสิ่งที่เราเห็นนะครับ นี่ก็คือตรงนี้ ผมจะซูมให้ดูนะครับ ตรงนี้มันเป็นเหมือนเงาอะไรสักอย่างหลังเจ้าตัว toaster นะครับ แล้วก็ข้างๆแนบๆเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะครับ แต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ย มันเหมือนกับหัวของ Five Nights at Freddy เลยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นคำใบ้หรือเปล่าว่าเป็นว่าเขาจะใส่ Five Nights at Freddy มาในภาคต่อๆไปก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับ